ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวนี้น้อยนะ
แมลงอะไรครับ ดูครับดูดู ดูเขาทำอะไรกันครับนั่น นี่ครับ น่าจะเป็นตัวผู้เป็นตัวผู้ตัวเล็กครับ แล้วก็ตัวเมียนี่น่าจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ดูเขาครับ ช่วงนี้อากาศร้อนเขาคงจะ
เต้ามันมาจากนอกจ้ะ
เขาคงจะ ถ้าเราเอามือไปจับเขากลัวเขาจะออกจากกันครับ ดังนั้นเราก็ดูกันไปครับ ตามเขาไปเลย ว่าเขาจะไปไหนครับโอ้ครับมาเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปไหนเอ่ยอ่าเดินตามไปครับท่านผู้ชม ดูเขาจะไปถึงไหนครับอ่าตามไปโอ้โหเขาเดินมาประมาณสักสามเมตรแล้วครับ ระยะทางดูกันไปครับ ดูเขาจะออกจากกันเมื่อไหร่ครับแมลงตามธรรมชาติครับ เขาผสมพันธุ์เพื่อให้มีเผ่าพันธุ์ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไป <laughs> ไปเลยครับตามไปเลย ดูเขาไปถึงตรงไหนเขาคงเมื่อยครับ ผมตามเขาผมตามเขาไปเขายังเมื่อยแล้วครับโอ้ยเมื่อยขาครับ <laughs> อ๋ออ่าครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม คงพอแล้วครับ คลิปนี้คงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับ จะได้มีสารคดีใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ
มันเผาละบ่